ผมอยากเอาของไปให้ เจอกันที่หน้าออฟฟิศนะ
ฮัลโหล ออกมาแล้ว อยู่ไหนอะ ฮะ ไหนอะ
ผมขอโทษนะ ผมไม่ทันเห็น
เร็ว
เฮ้ย
เร็ว นี่เลย
นี่ ทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่รู้จักมันด้วยเหรอ
เป็นบ้าอะไรถึงมาต่อยเขาเนี่ย
ก็เพราะมันนี่แหละที่ทำลายธุรกิจผม เขาถึงได้ติดคุกไง ก็เพราะมันนี่แหละ ที่ทำลายงานแต่งเรา ผมถึงต้องบอกเลิกคุณไง
ฉันเป็นคนโชคร้าย ที่เดียวดายและสิ้นหวัง ที่มีก็แค่น้ำตา ที่เคียงข้างฉันให้พ้นข้ามคืน ไม่มีเหลือ ไรเรี่ยวแรงจะลุกเยืน บาดแผลที่ไม่เคยลืม ผลักให้ฉันต้องล้มทุกคราว อ้างว้างเหลือเกินไม่มีสักคนที่เขาจะรักฉันจริง ต้องอ้อนวอนเท่าไรฟ้าถึงได้ยินและฉุดฉันให้พ้นจากตรงนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไง ต้องทุกข์ทรมานอีกนานแค่ไหนแค่วินาทีเดียวยังทนไม่ได้ เหนื่อยล้าจนแทบขาดใจฉันเองอยากหลับตาลงไม่ขอลืมตาอีกเลยได้ไหม ถ้าโลกนี้ไม่เหลือใครเข้าใจ ก็ไม่รู้จะมีลมหายใจเพื่ออะไร
คุณรู้ไหม ผมไปหาท่านฤทธามาถามว่าทำไมท่านถึงถอนทุนจากผม ท่านบอกว่าเป็นเพราะมันเป็นคนขอและเพื่อนผมยังบอกอีกว่าที่มันทำแบบนี้เพราะผมจะแต่งงานกับพลอย
ไม่ใช่ฉัน
คุณหมายความว่าไง
ที่เขาทำไปเนี่ยไม่ใช่เพราะฉัน
ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิม
ไปเถอะ ผมอธิบายเอง
ยังเก่า ที่เห็นก็มีแค่เงา อยู่เคียงข้างฉัน ชีวิตที่มันไม่มีใคร จะเกิดอะไรต้องทนรับมันแม้วันในบางที ไม่ต้องการ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจและเธอและฉันก็คิด